กฎ 5 ข้อที่ทำแล้วมีความสุข 1. Let it go อะไรผ่านไปแล้วให้ผ่านไป อย่าจมปลักกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว จบไปแล้วทิ้งเป็นอดีตไปเลย เราต้องอยู่กับปัจจุบันจะได้ทำอนาคตให้ดีที่สุด ทุกวินาทีที่เราจมอยู่กับอดีต เราแค่หายใจ เราไม่ได้ใช้ชีวิต 2. Get a move on ก้าวต่อไปข้างหน้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะผิดหวัง จะเจ็บปวด จะสูญเสีย เราต้องก้าวต่อไปข้างหน้าได้เลยทันที ไม่เสียเวลาคร่ำครวญ ไม่แคร์อะไรทั้งนั้น มุ่งไปที่สิ่งที่เราต้องการในชีวิต ต้องไม่มีอะไรหยุดหรือขวางหน้าเราได้ 3. Follow your heart ทำตามหัวใจเรียกร้อง อยากเป็นแบบไหน อยากไปที่ไหน ไป อยากทำอะไร ทำ ถึงแม้ว่าทุกอย่างที่จะทำมันไม่ง่ายอย่างที่เราต้องการ แต่จุดเริ่มต้นคือตัดสินใจ เรามีอิสระไม่มีอะไรกักขังเราได้ นอกจากเงื่อนไขและขีดจำกัดที่เราสร้างให้ตัวเอง 4. Think positive เชื่อมโยงทุกอย่างกับความคิดบวก ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ล้วนเอาความคิดบวกมาเชื่อมโยงได้ หาเหตุผลที่ทำให้เราขอบคุณที่มันเกิดขึ้น มองให้ทะลุถึงสิ่งที่ดีที่สุด ที่เราจะเรียนรู้จากมันได้ อย่าเอาแต่เชื่อมโยงกับความคิดลบ 5. Carelessness ไม่แคร์อะไรที่ไม่จำเป็น คนจะมองเรายังไง จะคิดว่าเราเป็นยังไง จะพูดถึงเรายังไง จะวิจารณ์การใช้ชีวิตของเรายังไง ไม่จำเป็นต้องแคร์ เพราะชีวิตเป็นของเรา ชีวิตที่สั้น เกินกว่าที่เราจะแคร์ทุกคน ทุกอย่าง จนทำให้เราไม่มีความสุข จบไปแล้วค่ะสำหรับกฎ 5 ข้อที่ทำแล้วโคตรมีความสุข ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังเสมอ สุดท้ายนี้ขอกล่าวสั้นๆว่า ชีวิตคือของขวัญที่พระเจ้ามอบให้เรา ใช้มันซะ แต่ใช้ให้ถูกที่และถูกทาง ถูกกาลเทศะ ถูกศีลธรรม ทำแล้วจะทำให้เราเข้าใจคำว่า โคตรมีความสุข เป็นอย่างไร พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ